สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหนะครับ FC ทุกท่าน งานเซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์ของหมอลำและลิเกนะครับ FC ทุกท่าน ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ งานมงคลที่ได้ถ่ายทำกันในวันที่ 9 นะครับ แต่ว่าได้นำมาเผยแพร่ในวันที่ 12 ซึ่งตรงกับวันเกิดของบอสบิ๊กอดีตสามีนะครับ FC ทุกท่านจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ อันนี้เราก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับ ไม่ทราบเหตุผลของเขานะครับ FC ทุกท่าน แต่ที่สังเกตได้เลยนะครับ ในวันที่ 9 เนี่ยบอสบิ๊กได้จัดงานวันเกิดล่วงหน้านะครับ แต่ในงานในวันนั้นของบอสบิ๊กนะครับ โอ้โห ปังมากๆเลยนะครับ มีแต่คนดังๆทั้งนั้นที่มาร่วมงานฉลองวันเกิดกับบอสบิ๊กนะครับ แล้วก็ในกลุ่มปิดนี่นะครับ ก็มีบรรดา FC ต่างๆ นี่เข้าซื้อกลุ่มปิดของค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ ทะลุล้านแตกเลยอ่ะวันนั้นอ่ะ FC มีแต่คนชื่นชมให้กำลังใจนะครับ ไม่ทราบว่าเหตุผลนี้หรือเปล่าเนาะนะครับ อันนี้แค่ตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าทำไมงานวันที่ 9 ถ่ายทำวันที่ 9ทำไมไม่นำมาเผยแพร่นะครับ ถ้าหากนำมาเผยแพร่นี่นะครับ ยอดวิวกระจายเลยนะครับ <laughs> มันจะมีการเปรียบเทียบกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าของค่ายโตเกียวมิวสิกนี่ปังมากๆล้านทะลุนะทะลุล้านแตกเลยนะครับ กลุ่มปิดของค่ายโตเกียวมิวสิกนี่ FC ซื้อกลุ่มปิดนี่โอ้โหนะครับถล่มทลาย แต่ว่าของหมอลำนี่ดีนะที่เขาไม่เผยแพร่ในวันนั้นนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้แค่ข้อสังเกตนะครับ แต่เหตุผลจริงๆของเขานั้นไม่ทราบจริงๆนะครับ FC ทุกท่าน แต่กับว่างานมงคลของหมอลำนะครับและลิเกนี่ทำไมชาวเน็ตถึงยี้กันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ โดยล่าสุดเพจนิกกี้ขยี้ข่าวก็ได้โพสต์ข้อความว่า ตกใจและยินดีด้วยกับเซอร์ไพรส์ที่บังเอิญหรือตั้งใจไม่รู้ เธอชนะแล้วสาว เป็นการขอแต่งงานที่มีคนสาปมากกว่า แสดงความยินดีนะครับ FC ทุกท่าน นี่แหละครับ FC ทุกท่าน เกิดอะไรขึ้นกับงานมงคลของหมอลำและลิเกนะครับทำไมแม่นิกกี้ถึงบอกมีแต่คนสาปนี่แหละครับ FC ทุกท่าน กรรมคือการกระทำเจตนานั้นคือกรรมนะครับใดๆก็ตามใครจะทำอะไรก็ตาม หากมีใจเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ ผลของกรรมนั้นนะตนเองนั่นแหละครับ ย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นๆนะครับ FC ทุกท่าน เราไปดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรนะครับ กับโพสต์นี้ของนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ เราไปอ่านกันดูครับ โดยคอมเมนต์แรกจากผู้เขียนนะครับนิกกี้ขยี้ข่าว เขียนว่าขอให้มีลูกไวๆนะรักแน่นะวินะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าละครลิง <laughs> คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าที่ดูดูมา 100% มีอยู่ 30% ที่เขายินดีและดีใจกับคู่นี้อีก 70% มีแต่คนกดหัวเราะและเขาไม่ได้โง่อย่างพวกที่คุณคิดนะ ไม่เนียนไปเซอร์ไพรส์ใหม่ซะ ขำจนเจ็บท้องอายลูกทั้งสองอ่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากดหัวเราะเยอะมากๆฮ่าฮ่าฮ่าเกือบหมื่นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าวันขอแต่งงานเป็นวันที่บอสบิ๊กได้ทำบุญและทำทานเลิศไปอีกฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นเพื่อนกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรอยู่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงที่สุดทานไปเลยจ้านะครับอันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาในเพจของนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเซอร์ไพรส์แบบบอกคนดูล่วงหน้า7วัน555นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแต่ละเพจคนกดหัวเราะจิตใจทำด้วยอะไร นะครับแล้วก็มีคนตอบคอมเมนต์นี้เข้ามาบอกว่ากับคนมันเบามากแม่จ้าฟ้ามีตาไข่อ้อสิทำงานต่อไปนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ายอมในความมั่นของนางมากค่ะมีคนเดียวในประเทศมั้งที่กล้าทำแบบนี้ ลูกๆเขาโตมาจะรู้สึกยังไงเนาะวันเกิดพ่อกับวันแม่มีผัวใหม่ตายตายตายสงสารเด็กๆจังที่ต้องเห็นพ่อแม่ นะครับจุดจุดจุด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพอโต คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพอเขาโตมีความคิดเป็นของตัวเองเขาก็จะรู้ว่าใครเป็นยังไงนะครับ FC ทุกท่านอันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ต ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนกดหัวเราะเยอะมากในเฟซนางนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมกันดีบัวตมแมงลักเอ้ยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าตั้งใจจัดใส่ค่ะวันที่9มื้องานเลี้ยงวันเกิดบังเอิญอาจารย์เพื่อนเสียเลยได้โอกาสมาตรงมื้อนี้พอดี วันคล้ายวันเกิดอีหลีบัดนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า คอมเมนต์ใต้โพสต์ 100% คนยินดี 10% นอกนั้น 90% ด่าฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านางคิดว่านาง เข้าเส้นชัยมั้งหายนะมาเยือนนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนในวงการดังๆไม่มายินดีด้วยหรือคะ เห็นแต่มีคนกดขำ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจะมาบอกว่าเซอร์ไพรส์อะไร เห็นประกาศมาตั้งนานแล้วชุดก็ไปจัดการด้วยกันวางแผนกันมาตั้งนาน ทำเป็นมาปิดหูปิดตาว่าขอแต่งงานเงินยายซื้อขนมยายฮ่าฮ่าฮ่าดีแล้วจะได้รู้จักนิสัยใจคอธาตุแท้ ของกันและกันมากขึ้นฮ่าฮ่า รีบแก้หมันไวๆนะ จะได้มีลูกด้วยกันไวๆ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ ในงานมงคลของหมอลำและลิเกนะครับ เขาก็บอกว่ามีคนกดหัวเราะมาก มีคนสาปเยอะจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของชาวเน็ตที่เขามีความคิดเห็นกันแบบนี้นะครับ FC ทุกท่าน